ทันข่าว Podcast
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนกับดิฉันสินิดาเพชรวีรกุลค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ มารับฟังอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเทรนด์พลังงานยุคใหม่นะคะ วิสัยทัศน์และพันธกิจของปตท.ในยุคที่ต้องเผชิญกับความท้าทายในเรื่องของโรคระบาดในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ว่าจะมีการปรับกลยุทธ์และดำเนินนโยบายไปอย่างไรนะคะ วันนี้ร่วมพูดคุยกับกับทางด้านของคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
กับสวัสดีท่าน ซี อี โอ ด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าท่านเข้ามารับตำแหน่ง ซี อี โอ เนี่ยพฤษภาคมของปีนี้ หลายคนบอกเป็นปีที่ยากที่สุดในหลายร้อยปีเลยนะคะ
อ่าใช่
เป็นยุคที่โควิดคุกรุ่นพอดีเลยนะคะ ปรับกลยุทธ์ยังไงบ้างหรือเปล่าสำหรับกลุ่มปตท.นะคะ ก่อนโควิดแน่นอนจะมีสมมติฐานอย่างหนึ่งโควิดเกิดขึ้น ตอนนี้โควิดกำลังดำเนินอยู่แบบนี้นะคะ มีวิธีคิดที่ที่จะต้องปรับแผนยังไงบ้างไหมคะ
ครับ เข้ามาก็คือเจอเรื่องวิกฤตโควิดนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำคือเราก็ต้อง response กับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ เราก็ทำในสิ่งที่ แสดงให้เห็นถึงความให้การสำคัญกับตัวการแก้วิกฤตนะฮะ ก็เลยมีการตั้งเขาเรียกว่า พี ที Vital Center ขึ้นมานะครับ เพื่อจะ handle ตัวเนี้ย นะครับ แล้วเราก็มีมาตรการออกมาที่ชัดเจนนะครับ ก็คือเรียกว่า สี่ อาร์ นะครับ R แรกคือ Resilience นะ R ที่สองก็คือตัว Restart นะฮะ R ที่สามก็คือ Reimagine R ที่สี่คือ Reform นะฮะ ก็ทั้ง สี่ อาร์ นี้ทำขนานกัน แต่แน่นอนอันแรกเลยก็คือเรื่อง Resilience สร้างความยืดหยุ่นให้องค์กรไปรอดก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ทำหลายอย่างฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cost efficiency เรื่องพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เรื่องการดูแลพนักงานก็สำคัญในช่วงในช่วงโควิดถูกไหมครับ ในเรื่องของการ เสริมสภาพคล่อง เพราะเราไม่รู้ข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้น ก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ตัวปตท.เองเนี่ยก็ออกหุ้นกู้ไปเงินบาท สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ แล้วก็เป็นดอลลาร์เจ็ดร้อยล้าน เราก็มั่นใจแล้วว่าตัวองค์กรเราจะเข้มแข็งแล้วนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของลด cost เรื่อง efficiency เราก็ ตัดไอ้ตัว โอเปก ได้ทันทีของปีนี้เนี่ยนะประมาณ หกพัน กว่าล้าน
อืม
นะครับ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เรามั่นใจได้แล้วว่าเราเราจะไปข้างหน้าได้
ค่ะ
จริงๆตอนนี้เราอยู่ในโหมดเรียกว่า restart ตัว R ที่สอง ก็คือเพื่อที่จะ make sure ว่า ใน Supply chain ของเราเนี่ยสามารถกลับมาทำธุรกิจได้ปกตินะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการคุยกันระหว่างกลุ่มถูกไหมปตทมีบริษัทในเครือหลายบริษัท
เยอะค่ะ
นะฮะก็มีมีการแก้ไขสถานการณ์เนี่ยเฉพาะหน้านะที่เกิดขึ้นเช่น น้ำมันเครื่องบินเนี่ยอยู่ดี demand หายไปเลย เพราะฉะนั้นในกลุ่มเนี่ยโรงกลั่นมีอยู่สามโรงเนี่ยก็ต้องมานั่งคุยกันนะทุกวันนี้เราปรับเรื่องกระบวนการทำงานร่วมกัน เรื่อง collaboration กันเนี่ย เราเหลือแค่โรงเดียวเท่านั้นเองที่กลั่นน้ำมันเครื่องบินออกมา เพื่อที่จะปรับให้เป็นไปตามตัว demand ที่มันปรับไปแล้วก็พอ restart นี่ก็เรา make sure ได้ว่า คู่ค้าของเรา ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถกลับมาดำเนินธุรกิจได้ปกติซึ่งตอนนี้ก็ก็พูดได้ว่าทุกอย่างเราสามารถกลับมา restart ได้ได้หมดแล้วตัวที่สามก็คือ reimagine ก็จะตอบคำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วตัวธุรกิจมัน เปลี่ยนไปยังไงไหมหลังจากโควิดก่อนโควิดเรียนนี้ถ้าธุรกิจพลังงานเนี่ยผมว่าภาพรวมภาพใหญ่นะ
ค่ะ
อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่ มีอยู่สองคำเรามองก็คือมันจะ go green นะฮะเรื่องโลกร้อนเรื่องอะไรยังอยู่ถูกไหมครับเพียงแต่ว่าสภาวะโควิดเข้ามาก็อาจจะ เ, เลื่อนออกไปบ้างนิดหน่อยนะเพราะว่ามันมีเรื่องต้นทุนเรื่องอะไรที่ต้องดูกันแต่ภาพใหญ่ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับอีกอันก็คือเรื่องของ
ค่ะ
Go Electric เรามองว่าไฟฟ้ายังไงช้าเร็วนะครับชอบไม่ชอบเนี่ยคงต้องมา
มาแน่
นะก็มาที่คำที่สี่แล้วก็คือว่าเมื่อเราเห็นเทรนด์เป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้อง reform ถูกไหมฮะเพื่อที่จะ สนองตอบต่อเทรนด์ที่มันเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับ reform ของเราก็คงจะเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างแหละ นะฮะถ้า Go Green มันก็คือพูดถึงเรื่อง renewable ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องพลังงานทดแทน
ค่ะ
ซึ่งเรามีตัว จี พี เอส ซี เนี่ยเป็น flagship หลักในการดูเรื่องไฟฟ้าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการปรับโครงสร้างเนี่ยอาจจะให้มีการ แบ่งให้ชัดขึ้นในเรื่องของ renewable เพื่อจะ ไปได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ตั้งเป้าให้มันเขาเรียกว่าให้มันท้าทายขึ้นนะครับ ส่วนตัว Go Electric เนี่ยจริงๆแล้วเรามองว่า อนาคตไฟฟ้ามากขึ้นนะครับแต่ว่าตัวเชื้อเพลิงที่มาทำไฟฟ้าเนี่ย เดิมมันเป็นฟอสซิลแต่ว่าระยะไกลเนี่ย renewable มากว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรามอง ก๊าซธรรมชาติเป็น transition fuel เป็นเชื้อเพลิงช่วงเปลี่ยนถ่าย
อืมค่ะ
ไอ้คำว่า transition ช่วงเปลี่ยนถ่ายเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเพราะนั้นเนี่ยมันเพียงพอที่เราจะลงทุนเพิ่มเติมใน ธุรกิจก๊าซให้มากขึ้นเพราะนั้นก็กลับมาที่เราก็จะปรับโครงสร้างธุรกิจก๊าซ ให้มีความคล่องตัวมากขึ้นด้วยถ้าเดิมเราจะได้ยินว่ามันค้าขายผ่านท่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เราจะได้ยินว่า แอล เอ็น จี
ค่ะ
แอล เอ็น จี คือทำก๊าซให้เป็นของเหลว แล้วก็ใส่เข้าไปในเรือนะแล้วก็ขนส่งได้ทั่วโลกเหมือนน้ำมันดิบเพราะนั้นเทรนด์ข้างหน้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็จะได้ยินว่า แอล เอ็น จี value chain เพราะว่า value chain มันยาวนะ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่แหล่งก๊าซแหล่งก๊าซมันก็ไปที่นโยบายของสผ.ถูกไหม
ค่ะ
สผ.ก็จะ โฟกัส แหล่งสัมปทานที่เป็นก๊าซมากขึ้นได้แหล่งก๊าซมาก็ต้องทำให้เป็นของเหลวแล้วก็มาที่ท่าเรือใส่เรือและต้องมีท่ารับเฉพาะอีก
อืมค่ะ
ที่เรียกว่าแอ แอล เอ็น จี Receiving Terminal
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ chain เหล่านี้เนี่ยก็คือเราจะโฟกัสในการลงทุนตลอดทั้ง chain มากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นเทรนด์ใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นส่วนธุรกิจอื่นๆในพอร์ตที่เรามีอยู่เช่นตัวตัว พี เอ็น อาร์ ปิโตรเคมีแล้วก็โรงกลั่นอันนี้ก็ต้องแยกกันละ
อืม
โรงกลั่นน้ำมันเราจะได้ยินว่าอนาคตไม่ไม่ใช่ว่าห้าปีนะไกลกว่านั้นเนี่ยนะฮะก็อาจจะลดลงเพราะว่าตัวรถไฟฟ้ามันเข้ามาแทนที่ใช่ไหมครับเราต้องปรับตัวคุณภาพประสิทธิภาพของโรงกลั่นของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ อืม
ต้นทุนต่ำที่สุดอย่างไทยออยล์เนี่ยก็มีการลงทุนเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะปรับประสิทธิภาพ
อืม
ลดต้นทุนต่อหน่วยของเขาเนี่ยให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะยืนเป็น
ค่ะ
last man standing ให้ได้ส่วนปิโตรเคมีจริงๆมองว่าใช้มากขึ้นนะฮะใช้มากขึ้นแล้วก็มีหรือพลาสติกมันมีอยู่หลายชนิดมากถูกไหมครับ
ค่ะ
เราอยากลงทุนที่ตรงต้นๆเองต้นน้ำเอง
ใช่
เราจะลงไปไปน้ำให้มากขึ้น
อืม
ไปให้หลากหลายมากขึ้นเพราะว่ายิ่งไปน้ำมากขึ้นนะการใช้งานหลากหลายมากขึ้นเนี่ยไอตัวเขาเรียกมูลค่าเพิ่มมันยิ่งสูงขึ้น
ค่ะ สูงขึ้นค่ะ
นะฮะส่วนธุรกิจค้าปลีกน้ำมันหรือ โอ อาร์ ก็อย่างที่ทราบตอนนี้เราก็จดทะเบียนไปที่กลต.และกลต.ก็อนุมัติแล้วว่าจะให้มีการทำ ไอ พี โอ ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างที่เริ่มนะเริ่มทำ
อืม
ไอ พี โอ นะ โอ อาร์ เขาก็จะมี position ของเขาในการที่จะเป็น retail brand ของปตท.
มีกรอบระยะเวลาไหมคะ
ของ
ในเรื่องของการ ไอ พี โอ ว่านักลงทุนจะสามารถคาดหวังได้ประมาณไตรมาสหรือว่าในช่วงไหน
ถ้าตามตามกฎเกณฑ์เนี่ยหลังจากอนุมัติเนี่ยเขาก็ให้เวลาหนึ่งปีการที่จะว่าเราจะเข้า ไอ พี โอ เมื่อไหร่
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เรื่องเรื่องเวลายังยังยังกำหนดชัดเจนไม่ได้
ก็เป็นเรื่องที่
ครับเพียงแต่ว่าเริ่มแล้วล่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ตลาดจับตามองนะคะราคาน้ำมันนะคะมีทิศทางมองยังไงว่ายังคงทรงตัวอยู่ระดับ
นะครับ
สี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลบวกลบหรือว่าจะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นไปอีกบ้างคะ
ครับ คือทิศทางราคาถ้าให้เรามองระยะสั้นนะฮะก็อยู่ที่สี่สิบกว่านะครับเพราะว่ามันมี
ค่ะ
supply ใหม่เข้ามาเราเคยได้ยินใช่ไหม shale oil shale gas พวกนี้นะครับ
Shale oil Shale gas ค่ะ ค่ะ
ก็จะคอยถ้าถ้าราคามันสูงขึ้นไประดับหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้ก็จะผลิตเข้ามานะครับประกอบกับช่วงนี้มันหลังโควิดนะฮะ
ค่ะ
ไอตัวความต้องการใช้ก็ก็ลดลงไปอีกถ้าณตอนนี้เนี่ยกลุ่ม โอเปก โอเปก Plus เนี่ยเขาพยายามบริหารตรงนี้อยู่นะฮะมีการตกลงกันที่จะลดการผลิตเนี่ยประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันจากจากนี้จนถึงสิ้นปี
ค่ะ
เพื่อที่จะรักษาระดับราคาน้ำมันอยู่ที่สี่สิบกว่าเหรียญนะครับถ้าผ่านไปสมมติผ่านวิกฤตของตัว โควิดไปความต้องการมากขึ้นถูกไหมครับ ความต้องการมากขึ้นตัว OPEC Plus ก็อาจจะผ่อนคลายการ cut production ก็ demand supply มันก็ก็อยู่ที่ประมาณนี้อีกนะเพราะฉะนั้นถ้าผมมองผมมองนะฮะมุมมองผมก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
สี่สิบ กว่าเหรียญห้าสิบ เหรียญนะครับในช่วงในช่วง
ค่ะ
ช่วงกลางแล้วกันแต่ถ้าช่วงใกล้ๆนี่ก็สี่สิบกว่า สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับ
ค่ะซึ่งธุรกิจน้ำมันของกลุ่มปตทเองแน่นอนก็คือเราก็โฟกัสไปที่ โอ อาร์ ได้เหมือนกันคือน้ำมันและการค้าปลีกโครงสร้างธุรกิจจากนี้ไปจะเป็นยังไงก่อนหน้านี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงข้างในบ้างไหมคะ
ครับครับ คือคือถ้าปัจจุบันเนี่ยถ้าโดยโครงสร้างถ้าเป็นรายได้นะรายได้จริงๆก็ยังมาหลักมาจากน้ำมันละ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากธุรกิจที่เรียกว่า non oil non oil ก็มีพวก กาแฟ Amazon ที่รู้จักกันนะฮะมีพวกร้านจิฟฟี่มีพวกเส้งฮงบางแบรนด์ที่เราเอามาทำ
ค่ะ
นะครับ Texas Chicken พวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องการบริหารพื้นที่การให้เช่าพื้นที่อะไรพวกนี้
อืม
รวมๆกัน revenue มันก็แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เรามีธุรกิจที่น้ำมันที่เรายกโมเดลในประเทศเนี่ยไปต่างประเทศที่เริ่มออกไปต่างประเทศเนี่ยอันนั้นก็สร้าง revenue ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือในส่วนของรายได้แต่ว่าถ้าเป็น EBITDA มันจะกลับกันมันก็จะนั่นนิดหนึ่งก็คือว่าตัวน้ำมันเนี่ยรายได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัว EBITDA ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ตัว non oil นะครับตัวรายได้ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทำ EBITDA ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับแล้วก็ตัวต่างประเทศก็
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าทิศทางเป็นยังไงในข้างหน้า เรามองว่าเราก็จะเพิ่มสัดส่วนของตัว non oil กับต่างประเทศให้มากขึ้นอันนี้เนื่องจากเรามองว่า ตลาดมันก็ยังไม่อิ่มตัว
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะต่างประเทศเนี่ยยังมีโอกาสขยายไปได้อีก
ค่ะ
นะตัว non oil มันก็มีความหลากหลายมากขึ้นที่เราจะขยายไปได้ประมาณนั้นครับจริงๆแล้วตอนนี้เรา
ค่ะ
เราไม่ได้มองปั๊มน้ำมันเป็นสถานที่ที่ขายน้ำมันอย่างเดียวมาตั้งนานแล้ว
อืม
เราพยายามปรับตัวนี้นะให้เป็น place ให้เป็นสถานที่ สถานที่อะไรบ้างก็เป็นสถานที่ที่เป็น ศูนย์กลางของชุมชน เราเลยมีคำว่า พี ที ที Living Community
อืม
นะครับนี่คือชื่อคอนเซปต์ของปั๊มน้ำมันปตทนะฮะก็อยากให้ปั๊มเนี่ยเป็นศูนย์กลางชุมชนเพราะนั้นก็จะเห็นว่าเราก็จะเอาตัวธุรกิจที่หลากหลายเข้าไปที่แต่ละพื้นที่ต้องการ เราจะมีกิจกรรมทาง สังคมด้วยในการดูแลสังคมเช่นบางครั้ง
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรนะครับ
อืม
ผลิตผลของเขาเนี่ยล้นตลาดเราเปิดพื้นที่ฟรีให้เกษตรกรเหล่านั้นเนี่ยเอาเข้ามาขาย
เอาของมาขาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอยากช่วยเกษตรกรก็เข้าปั๊มปตทได้
ค่ะ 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 ค่ะ
การจัดทำพื้นที่ให้เป็นที่รวมของกิจกรรมของแต่ละที่บางปั๊มนะฮะหลังปั๊มนี่เราทำเป็นสนามฟุตบอลก็มีนะฟุตซอลก็มีนะ
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นที่รวมของชุมชนแต่ละที่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
รูปแบบของปั๊มก็จะเป็น living community จริงๆนะครับเราใช้คำว่าเป็นมินินะฮะ
อืมค่ะ
mini community mall ที่สามารถกระจายไปได้ในแต่ละพื้นที่นะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
กับในเรื่องของดิจิทัลที่เข้ามาเรื่อยๆที่เรามีอยู่ปั๊มที่เรามีเนี่ยเราเรียกว่าเป็น
อืม
physical platform ทีนี้เราพัฒนาตัว digital platform เพื่อที่จะเชื่อมโยงระหว่างตัว physical กับดิจิทัลนะครับเรามีฐานของลูกค้าบัตร loyalty card ที่เราเรียกว่าบัตร Blue Card นะครับ
อืม
มีสมาชิกอยู่ถึงประมาณเกือบหกล้านคน
อืม
เหล่านี้เนี่ยนะฮะก็เป็นอะไรเป็นข้างหน้าที่เราจะพัฒนาพวกนี้เอาตัวดิจิทัลเข้ามาใส่นะครับเพื่อเป็นแพลตฟอร์มในการตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้คนในในอนาคตด้วยแล้วก็ดูแลชุมชนด้วยทำธุรกิจควบคู่ไปด้วยอันนี้เป็นภาพรวมของของ
อ๋อ ค่ะ อืม
โอ อาร์ ที่เราจะมองนะครับครับ
ค่ะค่ะแต่เห็นภาพชัดในเรื่องของการดูแลเป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับ
นะคะ มีที่สำหรับผู้ทุพพลภาพ เราจะเห็นสีชัดเจนนะคะ
ครับ
เวลาเราไปจอดใช้บริการในห้องน้ำเนี่ย
ใช่ใช่ อ่า
มีสำหรับผู้หญิงด้วยก็คือสีชมพู แบบนั้นก็เป็นความตั้งใจที่จะทำให้เป็น
ใช่ครับ
community เหมือนกัน
อ่าที่ทุกคนอยากเข้าไปนะฮะ
อืม
มีการปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นใช่ไหมฮะเราใช้คำว่าเป็น
ค่ะ
friendly design
อืม
อ่า วีลแชร์เนี่ยไปได้ทุกที่
อืม
แม้แต่ร้าน Amazon
ค่ะ
ก็จะมีทางลาดสำหรับวีลแชร์
อ๋อ ค่ะ
นะครับมันก็จะขยายนอกจากห้องน้ำสำหรับผู้พิการนะครับเพราะว่าเรามองข้างหน้าสังคมก็จะมันไม่ใช่เฉพาะผู้พิการถูกไหมครับมันผู้สูงอายุด้วยเพราะฉะนั้นเราดีไซน์สิ่งเหล่านี้ให้รองรับไว้นะคือบางครั้งผู้ที่ใช้วีลแชร์เนี่ยทั้งทั้งผู้ที่มีปัญหาทางร่างกายและผู้สูงอายุเนี่ยเวลาเขาเดินทางนะฮะสมมติอยากจะไปเที่ยวที่ไหนเอาละปลายทางอาจจะมีที่ที่รองรับเขาแต่ว่าระหว่างทางก็จะมีปัญหาพอสมควร
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราดีไซน์ปั๊มของเราเนี่ยให้เป็นที่แวะพักได้สำหรับ
อา
ทุกสภาพร่างกายนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าไทยเด็ด
อา อืม
นะครับเราเข้าไปดูว่าวิสาหกิจชุมชนที่เขาทำ Product ดีๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาไปช่วยเขาพัฒนาเรื่อง packaging เรื่องกระบวนการผลิตแล้วมาทำแบรนด์ให้แล้วมาขายผ่านเรา
อ๋อค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าบางครั้งเรามีการจัดนะครับเข้ามาโชว์สินค้าของเขา dealer ของเราเนี่ย
ดีลเลอร์มา ค่ะ
dealer ปั๊มเนี่ย
ค่ะ
มาจากทั่วประเทศเลยมาดูเพื่อ
โอ้โฮ ค่ะ
เลือกหยิบสินค้าไปขายในพื้นที่ของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ
คือครบวงจรด้วยนะคะ รถมีปัญหาเนี่ยไปศูนย์บริการยานยนต์ Fit Auto ได้ด้วย
ได้ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับใช่
หลายอย่าง แต่ว่าวันนี้ Amazon น่าสนใจ
ครับ
เชื่อว่าท่านก็อยู่มาตั้งแต่ริเริ่มร้านที่หนึ่งเลยอย่างนั้นไหมคะ
ครับ ฮะ
วันนี้ขยายสาขาไปไกลมาก
ครับ
มองเห็น สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ย Non-Oil จะเติบโตไปได้ขนาดไหนคะ
ถ้าถ้าเป็นตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ
ค่ะ
สามพันสามร้อย สาขานะครับอยู่ในประเทศใน สามพันหนึ่งร้อย แล้วก็อยู่ต่างประเทศ สองร้อย
อืม
เราจะมีแผนขยายปีละประมาณ สี่ร้อย แห่ง นะครับในประเทศคือให้เห็นภาพนี้ว่า ตลาด กาแฟเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยบริโภคกาแฟต่อหัวต่อคนเนี่ยประมาณ หนึ่งกิโลต่อคนต่อปี แต่กำลังจะเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆเนี่ย
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ของลาวเนี่ยเขาประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ
ค่ะ
ของกัมพูชาประมาณ หนึ่งจุดสอง
อ๋อ
นั่นหมายความว่าไงแค่เอาตัวเลขตัวนี้ มามาคูณคนไทยเจ็ดสิบล้านเนี่ย ตลาดกาแฟ ยังมีอนาคตโตได้เยอะอันนี้ผมกำลังจะตอบตรงนี้นะครับแล้วก็เราขยายสาขาเยอะเป็น
ได้อีก ค่ะ
สามพัน สาขา ไปแย่งตลาดเดิมหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ จริงๆเป็นตลาดกาแฟของประเทศเราที่มัน โตขึ้นเยอะมากเค้กมันโตขึ้นเยอะมากแล้วมันยังโตได้อีกส่วน
อืม
non-oil อื่นๆอย่างที่เรียน ในเรื่องธุรกิจการบริหารจัดการพื้นที่เห็นไหมครับ
อืม
ถ้าเราทำปั๊มเราเป็น พี ที Living Community ซะแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เรื่องพื้นที่ เรื่องการให้เช่าพื้นที่คือคนเวลาเขาเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็เกิดการใช้จ่ายแหละตอนแรกอาจจะอยากมาช่วยเกษตรกรอย่างเดียวใช่ไหมฮะแต่เข้ามาแล้วก็จะเห็นร้านกาแฟ
ใช่ ค่ะ ใช่เห็น
เข้ามาแล้วก็จะเห็นร้านอาหารเห็นร้านสะดวกซื้อก็แวะเข้าไปสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยเอื้อทำให้เกิดให้เกิด
<chuckles>
ธุรกิจที่มันต่อเนื่องนะครับอันนั้นคือสิ่งสิ่งที่เรามองเพราะฉะนั้น
อืม
non oil อย่างที่เรียนไปแล้วเราก็
อืม
วางแผนว่าจะเพิ่ม สัดส่วนนะทั้งสัดส่วนรายได้และสัดส่วน อี บิทดา สำหรับ โอ อาร์ ครับ
ล่ะค่ะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะ กลุ่มปตท.เองจริงๆมีการดำเนินการเพื่อช่วยขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจ เพื่อช่วยกลับมาซึ่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจด้วยนะคะอันนี้เป็นหนึ่งในแนวทางในการช่วยเหลือภาครัฐด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ อ่าอย่างนี้ครับเรามองว่าเอาอย่างแรกก่อนเลยว่า ทุกวันนี้เนี่ยธุรกิจปตท.เนี่ย ตลาดหลักเบสใหญ่มันอยู่ที่ประเทศ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของประเทศมีผลกับตลาดของเรานะจริงๆแล้วมีผลกับรายได้ของเราเพราะฉะนั้นการที่ลงเข้าไปช่วยกระตุ้นมีส่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ที่เราควรทำและเราตัวเราเองเราก็จะได้ประโยชน์ด้วย
ค่ะ
นะครับ จริงๆเราใช้คำว่า restart เหมือนกัน เราเรียกว่า
ค่ะ
Restart Thailand
อืม
มีด้วยสองอันหลักๆก็คืออันแรกคือเรื่องการจ้างงานนะครับ เราจะพยายาม จ้างงานให้ได้มากที่สุดมาจากหลายอย่างเอามาเป็นพนักงานโดยตรง ผ่านโครงการลงทุนโครงการก่อสร้าง เราก็กลับเข้าไปเร่งไอ้พวกโครงการก่อสร้างของเรา
ค่ะ
นะเราก็ ขยายการลงทุนของเราเนี่ยอันนี้จ้างงานได้เพิ่มอีกเยอะนะครับแล้วก็เรามีโครงการพิเศษที่จะจ้าง นักศึกษาจบใหม่ระยะสั้นหนึ่งปี
อืมค่ะ
มาทำโครงการ ซี เอส อาร์ อันนี้คือที่เพิ่มขึ้นมาอันนี้รวมกันประมาณ พันกว่ารายเหมือนกันนะฮะแต่ว่ารวมกันทั้งสามข้อที่ผมว่าเนี่ย จริงๆเราช่วยจ้างงานได้ถึงประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย อัตรา
โอ้
นะครับเป็นเรื่องจ้างงานเรื่อง
ค่ะ
อีกเรื่องนึงเรื่องท่องเที่ยว
อ๋อ
เราก็อยากจะมีส่วนในการกระตุ้นท่องเที่ยวแต่ที่เรารู้มาก็คือว่า ปัญหารัฐบาลก็พยายามกระตุ้นถูกไหมฮะแต่ปัญหาที่เจอก็คือว่าหนึ่งคนไปเฉพาะวันหยุด
ค่ะ
แล้วก็ไประยะใกล้ด้วยพัทยาหัวหิน
ใช่
ปรากฏว่าวันธรรมดาว่างไปรัศมีไกลๆไปจากกรุงเทพหน่อยว่างไม่ว่าจะเป็นวันหยุดก็ตาม
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงการเราเลยโฟกัสตรงนี้ฮะก็คือให้พนักงานเนี่ยถ้าคุณพักร้อนไปเที่ยววันธรรมดาเอามาเบิกได้
อืม
ครึ่งหนึ่งแต่รวมกันไม่เกิน
อืม
ห้าพัน บาทนะฮะ
ค่ะ
หรือถ้าคุณอยากจะเที่ยววันหยุด ต้องเป็นจังหวัดที่ห่างจากเบสของตัวเองเนี่ยสามร้อยกิโล
มีรัศมีด้วย
มีรัศมีด้วย
ต้อง ต้องนั่งเครื่องบินนิดนึง
หรือจะขับไปก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยพวกนี้เพื่อที่จะไปเติมจุดที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่นะฮะเพราะว่าผู้ประกอบการโรงแรมหรือว่าท่องเที่ยวเขาเขาจะมีปัญหาอยู่ในตรงนั้นอ่ะเราก็ไปแก้ในให้มันตรงจุดอยากให้มีส่วนในการช่วย
ค่ะ
การกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือกับภาครัฐด้วยนะคะในการเป็นพลังขับเคลื่อน
ครับ
ต้องเรียกว่าวันนี้นะคะเห็นถึงวิสัยทัศน์เห็นถึงพันธกิจนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นความยากของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ในความยากความท้าทายนี้ก็เป็นโอกาสนะคะในการปรับกลยุทธ์ในการบริหารจัดการองค์กรนะคะในรูปแบบของท่าน ซี อี โอ ท่านนี้ค่ะคุณอรรถพลฤกษ์วิบูลย์นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทันข่าว Podcast